วิเคราะห์บอล by เบนเทนโล Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทีวีวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าลงทุนในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 ด้วยนะครับ วันนี้มาฝากกันทั้งหมด 7 คู่นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับเอฟเอคัพแล้วก็ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ลูตันนะครับลูตันก่อนเลยลูตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเวลา 3 ทุ่มนะครับ สถิติช่วงหลังเนี่ยถ้านับ 5 เกมนะก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นทำได้ดีกว่านะครับชนะไปถึง 4 เกม ลูตันชนะ 1 แล้วก็เจอกันในพรีเมียร์ลีกปีนี้เนี่ยนะครับลูตันก็แพ้ให้เบรนท์ฟอร์ดเป็น 3-1 ผลงาน 5 เกมหลังนะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะ 1 เกมเสมอ 3 แพ้ 1 นะครับพวกเขาแพ้ให้กับเบิร์นลี่ในเกมเยือน 1-2 ส่วนในฝั่งของลูตันเนี่ยนะครับแพ้ไปถึง 3 เกมแพ้ทีมใหญ่หมดเลยนะแพ้อาร์เซนอลแพ้สเปอร์แพ้แมนซีนะครับเสมอฟอเรสต์แล้วก็ชนะบอร์นมัธก็ต้องบอกว่าลูตันปีนี้เหนื่อยนะครับ ส่วน อันดับในตารางเบรนท์ฟอร์ดปีนี้หนีตายนะครับดาวที่ 3 นัดกับ 32 แต้มส่วนในฝั่งของลูตัน34 เกมกับ 25 แต้มถ้าวันนี้ลูตันชนะ พวกเขาจะแซงทั้งฟอเรสต์และก็เอเวอร์ตันนะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 16 ทันทีครับ มาว่ากันที่เรื่องของ line up นะครับในฝั่งของลูตันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่กันครบนะทั้งลอสบาร์คลีย์จอร์แดนคาร์กนะครับกองหน้าตัวเก่งอย่างแคตันมอริสนะครับแล้วก็ไทฮิชชงนะครับอัลลอตเซนแบ็คขวาเนี่ยเป็นอิซาคาโบเล่แบ็คซ้ายเป็น อาฟิดอปตี้ครับแนวรับมีไดกิฮาชิโอกะนะครับเดนตี้เมงกี้แล้วก็ลิสบุเก้ผู้รักษาประตูเป็นโทมัสคามินสกี้ครับในฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ 4-3-3 ครับ อีวานโทนี่นะครับยูเนบิเซ่นะครับไบอันเนโมเวทตี้เจเน็ต มิเกลเดมกาสนะครับแล้วก็มาตุเจนเซน แนวรับมีซังก้านอร์เทนคารินนะครับเซจิโอริกิลอนแล้วก็แมสโลสเลฟผู้รักษาประตูเป็นมาร์คเฟเคนราคาล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดต่อปอขาวเหมือนไม่น่าชนะคู่ที่ผมมองว่าลูตันในบ้าน พวกเขากำลังหนีตายน่าจะสู้ได้แล้วก็จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ มาต่อกันที่เชฟฟิลด์นะครับดาบคู่ 5 เกมหลังเนี่ย เบิร์นลี่ชนะ3นะครับเชฟฟิลด์ชนะ 2 ก็ต้องบอกว่าเบิร์นลี่นั้นดีกว่าเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเบิร์นลี่ชนะไป5-0 ผลงาน 5 เกมหลังครับเชฟยูไม่ชนะใครเลยครับส่วนในฝั่งของเบิร์นลี่เนี่ยชนะแค่เบรนท์ฟอร์ดเกมในนอกนั้นเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 ครับล่าสุดเชฟฟิลด์ก็เพิ่งจะไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา2-0 ตอนนี้เนี่ยเชฟฟิลด์เนี่ยผมมองว่าโอกาสรอดตกชั้นเนี่ย ยากแล้วนะครับยากมากๆในฝั่งของเบิร์นลี่เนี่ย ก็ถ้าชนะ 2 เกมติดก็ยังพอมีโอกาสนะครับส่วน line up วันนี้ผู้มาเยือนเบิร์นลี่ครับ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็น เลฟอสเตอร์ขอไปครับเป็นอาจเนตมูลิกนะครับเซนเตอร์ฮาร์ฟมีดาราโอเชยืนคู่กับแม็กซิเม่เอทิวีทางซ้ายเป็นชาลีเทเลอร์ทางขวาเป็นลอเรนซ์อักซิงยองครับตรงกลางมีซันเดอร์บูเก้ครับกับจอห์นคอลเลนทางซ้ายเป็นวิลสันโอเดเบิร์ตทางขวาเป็นเจคอบเบอร์ลาเซนคู่หน้าเป็นเลฟอสเตอร์กับเดวิดดาโชโฟฟาน่าส่วนเชฟฟิลด์ครับ 4-3-3 วันนี้นำทัพโดยโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับเจมส์แม็กเอที่เบนเบเรตันดีอาร์ตครับตรงกลางมีโอลิเวอร์อาบาสเตอร์กับกุซาโวฮาเมอร์และก็เบนออสบอร์น ส่วนรับมีแอนทอนตัสซี่ครับ อังเนล อาเมดโฮซิก ทางขวาเป็นเมสันโฮเกตทางซ้ายเป็นยาเซอร์ ลาอูซี่ครับทางผู้รักษาประตูเป็นอีวานกับบิก ราคาล่าสุดเสมอเบอร์ลี่คู่ที่ผมมองว่า เชฟยูเนี่ยนะครับเล่นเพื่อ แฟนๆแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเบอร์ลี่ถ้าพวกเขาไม่รอดเบอร์ลี่ก็ไม่รอดก็ดังนั้นกอดคอเบอร์ลี่ตกชั้นครับด้วยการเอาชนะเบอร์ลี่ด้วยสกอร์ 2-3-0 ครับ วูฟเจอกับอาร์เซนอล5เกมหลังนะครับ ก็วูฟชนะ ขอไปครับอาร์เซนอลชนะ5เกมรวดนะครับไม่เคยแพ้ให้กับวูฟเลยครับส่วนฟอร์มล่าสุดอาร์เซนอลเนี่ยแพ้2เกมติดแล้วนะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิก แพ้วิลล่าเสมอบาเยิร์นนะครับชนะไบรตันกับลูตันส่วนในฝั่งของเจ้าบ้านวูฟ5เกมหลังเสมอ2ครับเสมอฟอเรสต์เสมอเบอร์ลี่แพ้วิลล่าแพ้เวสต์แฮมแล้วก็แพ้โคเวนทรีนะครับ ช่วงหลังวูฟเนี่ยรอดตกชั้นแล้วแต่ว่าฟอร์มไม่ดีแต่ในฝั่งของอาร์เซนอลกำลังลุ้นแชมป์นะครับ มาดูที่ line up ครับเจ้าบ้านวันนี้มาในระบบ 3-4-1-2 นำทัพโดยมาดุสคุนฮาครับพาโบซาลาเบียเจ้าโกเมสเซนเตอร์นะครับแล้ว3ตัวมีแม็กคิวแมนนะครับซานติโกบูโนโตติโกเมสผู้สาวตัวเป็นคอนเซซาแนวรุกมี มาริโอเลมิน่านะครับทอมมี่ดอยแล้วก็ทางขวาเป็นเนลสันเซมิโดทางซ้ายเป็นแมตต์โดฮอตตี้ อาร์เซนอลครับ 4-3-3 นำทัพโดยไคฮาวเวิร์ดบูโยซาก้าแกเบรียลเคซุสนะครับดีแคนไรท์จอร์จินโย มาร์ตินโอเดกาดและก็แนวรับมีวิลเลียมซาลิบาแกเบรียลมากาเลสนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก เบนจามินไวท์รวมถึงเดวิดลายาราคาล่าสุดอาร์เซนอลต่อลูกครึ่งผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอล ต่อแพงเกินไปนะครับกับฟอร์มที่ไม่ได้เก่งมากนักวันนี้มีโอกาสที่จะจบเสมอครับฟันธงว่าวูฟไม่น่าแพ้ครับ ไฮเดนไฮม์ครับ5เกมหลังก็ต้องบอกว่าไลป์ซิกชนะ2ไฮเดนไฮม์ชนะ1เสมอ2นะครับนัดล่าสุดในลีกเนี่ย ไลป์ซิกชนะไป2-1ผลงาน5เกมหลังครับไลป์ซิกไม่แพ้ใครเลยครับเสมอแค่ไมล์เกมเดียวนั้นชนะไฟบวกชนะโวฟบวกในเกมล่าสุดชนะโคโลนครับ 5-1 แล้วก็ถล่มโคโลน 5-1 แล้วก็ชนะ ดามดัด 2-0 ส่วนในฝั่งของไฮเดนไฮม์เนี่ย3เกมหลังเก่งมากนะเสมอสตุ๊ตการ์ทครับชนะเลเวอร์คูชนะบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เสมอกับโบคุมก่อนหน้านี้อุ่นเครื่องแพ้คาสลูครับแล้วก็เสมอกับกัตบักในลีกไฮเดนไฮม์ไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยน่าจะรอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนในฝั่งของไลป์ซิกกำลังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับ line up วันนี้ครับไลป์ซิกนำทัพโดยเบนจามินเซโก้นะครับ แล้วก็รุยโอเพนดาตรงกลางมีชาเวียชาลเกอร์กับอามาดูอาจาระแบ็กปีกซ้ายเป็นชาวีซิมองนะครับทางขวาเป็นเดนิโอโมแนวรับมีวิลลี่ออบานครับคาเซโยลูเกบ้าแล้วก็เดวิดลาอูนะครับทางขวาเป็นเบนเฮดิตผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์คูลาซี่ในฝั่งไฮเดนไฮม์ครับนำทัพโดยทีมแคเดนิสนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเควินเซซ่าปีกขวาเอเลนเดกกี้ปีกซ้ายแจนนิคลาสเบสตี้ครับคู่กลางเป็นแจนชอปเนอร์นะครับกับเลโอนาร์ดมาโรนี่แนวรับมีนะครับเบนนิกส์นะครับกิมเบอร์กับแพทริกแมนเอนกาทางขวาเป็นแฮนคัพโอมาเตาเร่ทางซ้ายเป็นโจฮันฟอเรนบาร์ดและผู้รักษาประตูเป็นเควินมูลเลอร์ราคาล่าสุดไลป์ซิกต่อลูกควบ-10ผมมองว่าวันนี้ไฮเดนไฮม์จะสร้างเซอร์ไพรส์ ด้วยการไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับจบที่2-2 สกอร์สูงครับ ซิตี้ครับเจอกับเชลซีในเอฟเอคัพ5เกมหลังสุดนะครับซิตี้ชนะ3เสมอ2 2เกมหลังเนี่ยนะครับเสมอในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเจอที่บ้านของซิตี้เสมอไป1-1 ผลงาน5เกมหลังครับเชลซีไม่แพ้ใครเลยครับเสมอเชลซีเสมอเบิร์นลี่ชนะแมนยูครับชนะเลสเตอร์ซิตี้ในเอฟเอคัพและก็ชนะเอเวอร์ตัน 6-0 ในเกมล่าสุดในฝั่งของซิตี้นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้ขอไปครับนัดล่าสุดเพิ่งเล่นในบ้านแพ้กับมาดริดในช่วงการดวลจุดโทษนะครับส่วน4เกมก่อนหน้านี้ชนะลูตัน ชนะพาเลซชนะวิลล่าและก็เสมอกับเรอัลมาดริดครับ line up วันนี้ครับในฝั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านำทัพโดยบิลลิงแฮมนะครับเซนเตอร์แนวรับมีโรเบนิอาร์ตจอห์นจอห์นโซนนะครับไควอลเกอร์ จอสโกจิวาริโอครับผู้รักษาตัวเบเดอร์สันแนวรับมีโรดี้แนวลุกมีฟิลโฟเดนเควินเดอบอยครับแบ็กซ้ายปีกซ้ายเป็นกิริตปีกขวาเป็นเบรซิวาหน้าเป้าเป็นเออร์มอฮาแลนด์ในฝั่งของเชลซีครับนำทัพโดยนิโคลัสแจ็กสันครับคอนเนอร์กาลเกอร์มูลิกนะครับโคพาเมอร์เซนเตอร์ตรงกลางมีมาเซคาเซโดกับเอนโซเฟร์นันเดสแนวรับมีเตโยชลบาตีโกซินวาครับมาร์เกคุเอล่ามาโรกุสโตผู้รักษาประตูเป็นนอนเดปิโตวิกราคาล่าสุดก็ซิตี้ต่อ1ลูกคู่นี้ลองเชลซีครับผมมองว่าเชลซีจะไม่แพ้ใน90นาทีครับ ปิดท้ายกันด้วยเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเลสเตอร์ซิตี้5เกมหลังชนะเวสต์บรอม4เกมรวดนะครับเสมอกันแค่เกมเดียวนัดล่าสุดในลีกเวสต์บรอมก็เพิ่งจะแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป1-2 ผลงาน5เกมหลังครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะ2แพ้3ครับหนักไปทางแพ้นะแพ้มิวอลแพ้บอร์นมัธแพ้พีมัสนะครับแต่ว่าในบ้านเนี่ยชนะนอริชชนะเบอร์มิงแฮมแล้วก็แพ้เลสเตอร์ซิตี้ในฝั่งของเวสต์บรอมนะครับ5เกมหลังแพ้เกมเดียวเล่นในบ้านแพ้ซันเดอร์แลนด์นะครับนอกนั้นก็ชนะ ทอตเทนแฮมในเจ้าบ้านนะครับเสมอกับสโต๊กในเกมเยือนเสมอกับวัตฟอร์ดในเกมเยือนเสมอกับเวสต์มิลวอลในเกมเยือนอันดับในตารางล่าสุดครับเลสเตอร์ซิตี้ถ้าวันนี้ชนะพวกเขาจะแซงอิปสวิชขึ้นไปอยู่จ่าฝูงทันทีครับแล้วก็ในฝั่งของเวสต์บรอมวิชถ้าวันนี้แพ้ก็ทำให้ช่องว่างของนอริชนะครับและก็ฮัลซิตี้ไล่จี้เข้ามาและราคาล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้ต่อ1ลูกผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านหมาปาก จิ้งจอกสยามจะมีสกอร์อย่างน้อย2ประตูขึ้นไปครับฟันธงว่าเลสเตอร์ซิตี้ขยี้คาบ้านครับ ปิดท้ายด้วยนักบุญครับเจอกับคาร์ดิฟ4เกมหลังนักบุญชนะ2คาร์ดิฟชนะ2นะครับผลงานเกมล่าสุดคาร์ดิฟก็เปิดบ้านชนะไปก่อนขอไปครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟไปก่อน 2-0 ฟอร์ม5เกมหลังนะครับเซาแธมป์ตันชนะ3เกมติดต่อกันชนะโคเวนทรีวัตฟอร์ดแล้วก็เปตันนะครับเสมอแบล็กเบิร์นแล้วก็แพ้กับอิปสวิชในฝั่งของมิวอลเนี่ยนะครับชนะ2เกมชนะ เบอร์มิงแฮมแล้วก็ชนะโคเวนทรีนะครับแพ้ซันเดอร์แลนด์แพ้เฮานะครับแล้วก็แพ้กับมิวอลในเกมล่าสุดราคาตอนนี้นะครับในฝั่งของเซาแธมป์ตันเป็นต่ออยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งกับเกมเยือนผมมองว่าในบ้านคาร์ดิฟพวกเขาเก่งพอที่จะยันเสมอกับในฝั่งของเซาแธมป์ตันได้นะครับมีโอกาสที่คาร์ดิฟจะไม่แพ้ครับ5คู่นี้บอลเต็งนะ ผมว่า1คู่ที่จะ ทำได้ดีเนี่ยนะครับให้เต็งไปที่ในฝั่งของลูตันพวกเขาจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับสเต็ป3นะครับเพิ่มไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ปิดท้ายนะครับเพิ่มไปที่เลสเตอร์ซิตี้3คู่นะลูตันเชฟฟิลด์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้พวกเขาจะพาให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชคไปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเน้นไปที่บอลเต็งลูตันนะครับสเต็ป3เชฟฟิลด์แล้วก็ เลสเตอร์วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ